มันจะได้เปรียบนะครับเหตุผลเพราะว่าได้เปรียบตรงที่ว่า เราอยากจะทำมาตั้งนานแต่ทำไม่ผิดหรือทำไม่ถูกทำถูกถูกเกินผิดเกินเลยเรามาดูหลังจากนั้นเราไปปฏิบัติการเอง นะครับอันนี้เป็นท่อจ่ายนะท่อจ่ายอันนี้นิดเดียวครับ นี่ประมาณสักคืบเดียวว่า
นี่เอาไปทางเดียวกันเลยใช่ไหมอาจารย์
ครับ นะครับลูกศรชี้ขึ้นชี้ลง ชี้ขึ้นหรือชี้ลง ชี้ขึ้นหรือชี้ลงตอนนี้เอาตรงนี้ขึ้นตรงนี้ขึ้น โอเคถูกต้องโอเค ทำไม เอาไม่เดี๋ยววาล์วเดี๋ยวก่อน ตัววาล์วเอามาทางนี้ก่อนก็ได้มาด้านหลังเอามาด้านหลังเป็นอย่างนี้ครับผม ยังไม่ได้นะครับเขาเรียกว่าเขามามองดูว่าเอ๊ะลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงแต่ถ้าสับอ๋อเขาเข้าใจง่ายครับเหตุผลนั่นเวลาบิดเพื่อให้อ่านเข้าใจง่าย นะครับ
ไม่ต้องกดนะครับ
ครับ
ที่สองด้านเลย เอาดีๆเลยเอา อันทากาวตึกสองอันทากาวสองอันเลย
นะครับไม่ต้องครับไม่ต้องบิดได้หมด
ทากาวน้ำหนึ่ง
เอาระบบตรงนั้นมาเลยครับเหมือนไม่ต้อง นี่ถ้ามือกาวคงไม่พอนะกระป๋องเดียวนะ
เราเดี๋ยวมากจะบอก เขาไม่กาวให้ยังพอกาวให้
ครับ ถ้าเป็นมือกาวหมดไปครึ่งหนึ่ง
เฮ้ยทาต้องระวังรั่วนะถ้ารั่วแล้วน้ำไฟลมไม่ได้
ครับครับ ครับ
ทาห้ามรั่วนะครับ
ครับ
หมุนหมุนหน่อยหมุนหมุนหน่อยก่อนเสียบหมุนหมุนหน่อย
อาหารบ่ได้ใส่กาวเลย ตัวไหนอ่ะตัวไหนอ่ะ แต่ตัวสามทางอ่ะ
ถ้ารั่วแล้วทำไงแก้ไง
ครับ
ถ้ารั่วแก้ไงตัด
<laughs> รั่วตัดทำไม แต่นี่นะครับ ครับอันนี้ก็ทำความสะอาดดีๆ อันนั้นก็จริงๆต้องมีท่ออ่อนหรือท่อตายต่อเนื่อง ครับนะครับไม่ต้อง
ฟังนู้นครับ
ไม่ต้อง ทำเหมือนแบบที่วางไว้นั่นน่ะถ้าพลิกไปพลิกมาจะเกิดความงงสงสัย ความงงสงสัยทำไมเป็นอย่างนี้เมื่อกี้เป็นอย่างนี้ ครับ
เมื่อกี้พลิกไปอะค่ะ
ครับ
เพราะว่าตอนแรกหัวมันเป็นแบบนี้
เห็นไหม เห็นไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาลูกศรว่า
เห็นไหม อันนี้เห็นไหมเมื่อกี้บิดไปบิดมาเนี่ยมันไม่เท่ากันนั่นเดี๋ยวสุดท้ายนี่ก็มันไม่ได้อีก เห็นไหมบิดไม่ได้แล้ว บิดไปก็ไม่ได้อีกนั่นน่ะมันอยู่ตัวนั้นตอนสุดตัวสุดท้ายนะฮะ ดีแล้วดีเลยเอาละ เนี่ยก็เราช่วยๆกันดู <laughs> ก็ดู บิดได้บิดได้เพราะว่าเกลียวมันหมุนได้ เกลียวหมุนได้ไม่กลัว ครับอันนี้อย่าลืมนะครับถ้าแรงอัดสูงมากนะเราต้องล็อกด้วยอะไรครับสกรูนะต้องอัดด้วยสกรูมิฉะนั้นปุ๊บมันหลุดหมดอะจะใส่กาวอย่างดีก็หลุดหมดอะ ต้องอัดด้วยสกรูล็อกไว้ ล็อกไว้หน่อยหนึ่งขันล็อกไว้ครับล็อกไว้นิดนึงนะครับ นั่นนะอยู่ตรงต้นน้ำต้นน้ำครับต้นน้ำ เพราะในนี้แรงจะเท่ากัน ไม่เป็นไรนะครับไอตัวต้นน้ำเนี่ยบางทีเอาบางทีประตูน้ำอะไรพวกนั้นนะครับ
หลุดไปเหมือนกันเนาะ
ครับมันจะหลุดนะครับ
อ๋อล็อกที่ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ใจเย็นๆครับตัวนั้นใส่สุดท้ายเลย เหตุผลเพราะอะไรครับเดี๋ยวตอนตั้งเดี๋ยวถ้าเอาตัวบิดกลับไว้ข้างล่างก็โอเคเลย เรียบร้อยแล้วมุดดินแน่ๆเลย
ล็อกด้วยสกรูมันจะรั่วน้อยๆ
กาวมีไว้ทำอะไร กาว ครับ ขันตะกจอเข้าไปใส่กาวซะ
ธรรมดาน้ำออกมันจะมาออกฝั่งนี้ แรกๆวิ่งไปนู้นแล้วก็เดินกลับมาอีกสายหนึ่ง
คือไม่คือสมมติว่าถ้า ไม่ต้องไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอย่าไปยึดติดอย่าไปยึดติดอย่าไปยึดติดบอกว่าอย่าไปยึดติดตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ อะไรตรงไหนก็ได้ครับตรงไหนก็ได้ออกตรงไหนก็ได้ครับ เหตุผลเพราะอะไรครับน้ำวิ่งมาทางนู้นนะ เราก็จะให้น้ำวิ่งไปตรงไหนก็ได้ตรงนี้ไม่ตัวไม่ต้องห่วงนะครับ แต่ไม่ให้รั่ว แข็งแรงไม่ให้รั่ว เดี๋ยวใจเย็นๆถ้าใจเย็นใส่ไปก่อนใส่พวกนี้ไปให้เต็มก่อน ครับ ใจเย็นๆ เอาวางให้ได้ฉากทีนี้หมุนให้ได้ฉากหมุนให้ได้ฉาก หมุนให้ได้ฉากหรือยังหมุนให้ได้ฉาก ครับ แต่ตัวนี้ถ้ามันไม่ได้ฉากปุ๊บลิ้นมันไม่ทำงาน ลิ้นมันจะกระด้าง นะครับ
เวลาไปตั้งนอกเอา หลักเขานี่เนาะ
ครับให้ได้ฉาก
ตรงเลยเนาะ
ตรงในแนวดิ่ง อันนั้นไม่อันนี้ไม่ได้แนวดิ่งแน่ๆเพราะอะไรครับบิดแล้วนี่
ตัวนั้นนะ
อันนี้บิดนี่เห็นไหม
ตัวนั้นบิดแล้ว
ยกขึ้นหน่อยหนึ่ง เพราะตัวนี้ยก เอาเดี๋ยวยกละ
มันความกว้างกว้าง
ที่มันเอาวางนี่ เดี๋ยวมี
นั่นมาด้วย
นี่
ยังก่อน
โอ้ยาแดงมาเป็น
เยี่ยมมาดี
เดี๋ยวเป็นสิ้นยาแดงมาเป็น
เยี่ยมตัวนี้แหละ
ครับ เกือบละ
เอาวางดีๆเนาะ
มีทำที่หลังก็ได้
รีบเดี๋ยวมัน
สงสัยถามอย่าไปฟังเนี่ยมันนั้น แกยาก
และไอ้ตัวนี้ใช่ไหม
นี่ระวังนะระวังนะสอนชี้อ่ะ
ใส่พ่นนะ ใช่ลืมไปไม่ใช่ใส่พ่นใส่พี่เดี๋ยวพี่นะมาเขาเย็นมา
หลักไปบ้างครับ
เพราะว่าน้ำมันไม่มี
มาแค่เอีย
ความยาว
มาแค่เอียเนาะใช่ไหม
เป็นยังครับ นิดเดียว แค่นี้มันก็สูงเท่าเดียวกัน นี่ก็จะ
อ๋อ ตัวนี้ครับตัวนี้ต้องอยู่ตำแหน่งเดียวกัน
ระยะนี้ตัวใดคะ
แล้วแต่ครับบางทีเราอาจจะตรงนี้ก็ ตัดตรงนี้ใส่ข้องอขึ้นตรงนี้ก็ได้ยังไงก็ได้ได้หมด
วาวนอนนี่ตำแหน่งต้องอยู่ด้วยกันเนี่ย
เอามันใกล้กัน
ตัวนี้เป็นว่าตัวสูงน้ำไป
สองตัวขนานกันเลย
นี่ก็ได้น้อยเดียว นี่ก็ได้ต่อ
คล้ายๆว่าเป็นตัวสูงน้ำไปที่อื่นได้เนาะ
ทำความสะอาด ความสะอาดเสร็จแล้ว ทำความสะอาด ได้หมดครับ นะครับให้อ่านได้พอดีว่า ไอ้นั่นนิ้วครึ่งก็ได้ไม่ยังไงได้หมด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 ครับ ครับ ครับเพราะมันหมุนได้อยู่มันหมุนได้อยู่
อ้าววาว
อันนี้ถูกต้องถูกต้อง
ต้องปิดประตู
นะครับผม
ดันเข้าได้แต่ว่า
นะครับผม
3 ล้าน 6งานวัด3 ล้าน
ครับผม
เอาฟองน้ำมาใส่ยังใส่ฟองน้ำไหม
ถ้าฟองน้ำมาใส่หามา รองเท้าใครไม่ใช้มานี่อุ้ย <laughs> ยืมก่อน
ใช้รองเท้าฟองน้ำเลยไหม
อะไรก็ได้ให้มันเกิดการยืดหยุ่น
ตัวไอ้วาวตัวนี้ จะต้องให้ลิ้นมันปิดลงข้าง นะ
ครับคือหน้ามันลงมาได้
อ่า
อะไรก็ได้ครับอะไรก็ได้
สคจมีก็
แล้วอันนี้น้ำคือน้ำล้นได้ครับน้ำหนึ่ง
เหนื่อยแล้วเว้ย พระเจ้าบอก
เดี๋ยวไก่ เดี๋ยวคนไหนเนี่ยรองเท้าน้อยๆมานี่ <laughs> แล้วเด็กๆรอนก็ได้แล้ว
บอกให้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 ให้ให้ให้
อย่าเจ้าอย่า
ใส่วาล์วเลยเหรอ
ครับใส่แนวนี้แหละ ครับผม
ใส่นี่ครับ
นะครับ
ที่วาล์วตัวนี้
ใส่น้ำปุ่นกันใส่น้ำปุ่นครับ ครับ ครับครับครับ ไม่ครับ จะใส่ฟองน้ำแรงกดก็ได้อาจารย์ใส่ตัวกระแทกสุดท้ายครับ <laughs>
ตัวนี้ดันเข้า น้ำมันดันได้
ครับผม
มาไม่ได้
ครับ
ประมาณ1.20 เมตรได้ไหมครับ
ไม่ได้วัดครับ ตรงนี้ยังไม่ได้วัดครับ ส่วนมากจะวัดแค่ตัวนี้
ตัวนี้ยาวๆสักประมาณสักเมตรได้
ก็ได้ครับ แต่ว่าแรงอัดจะต่างกัน
ถ้ายาว
สมมติว่ามีหลาย ๆ ตัวมาทำนะไอ้ตัวนี้ตัวอีไอ้ตัวนี้ตัวอีไอ้ตัวนั้นตัวนั้นแล้วเขาก็ไปวัดพอน้ำเตาเดียวกันเขาจะได้โห่กันทันทีเลยอ๋อมันอย่างนี้กันอย่างนี้กัน
อาจารย์คะฟองน้ำล้างจานหรือฟองน้ำ
อ๋ออันนี้ก็ได้นั่นแหละรองเท้านั่นแหละไม่ได้ใช้ใส่เลยตัดเลย เอานี่ไปวัดก่อนไปวัด เอานี่ปั๊มลงไปตัดเลย ครับ อะไรก็มีตีนหมดนะเอา
แต่ว่าดีที่สุดแล้ว
ครับดีที่สุดแล้ว
มีนี่
เนื้อคัตเตอร์มันเยอะแยะเนอะอยู่นู่น ครับมาแล้วมาแล้วครับ ดกป้าโถเรียกมาได้ทันทีเลย น่ากลัวนะคนมีอาวุธ
สนใจน้ำนักกว่าไฟเห็นละ
บ่เป็นหยังครับ มันก็ได้ทั้งคู่นะครับ
มาลุมน้ำกันหมดเลยไฟเหงาเลย
ครับ
นี่นะเนี่ยช่างไฟ
ครับผม ช่างไฟก็ดี
ช่างไฟก็ดีช่างน้ำก็ดีดีหมดทุกอย่าง
นี่
อืม
ไหล
เกลียวนอก ข้อต่อเกลียวนอก อันนี้กรีดยางนี่ปาดยางเนาะ <laughs> มีอาชีพปาดยาง ฮือมือฮือมันแน่นๆหน่อย ฮือมันแน่นๆหน่อยนะ
กลับหน่อย
เดี๋ยวท่อเชื่อมเดี๋ยวตอนเราไปเจอต้นน้ำก่อน ไปเจอต้นน้ำว่าเท่าไหร่ครับ จะได้รู้ว่าเอายาวกว่านั้นได้ไหมแรงจะได้มากหรือน้อยยังไง จะไปเจอพื้นที่จริงครับ
ที่ต้นน้ำนั่นนี่เขาจะต่อใหญ่ใส่กัน
ต่อเสมอเดียวกันหมดครับ
เดียวกันละ
เพราะน้ำมันวิ่งแค่100%
จานนี้เราใช้สายยางได้ปะ
ครับ สายยางไม่ได้ครับ
ไม่ได้เลย
นะครับ มันจะอ่อนครับ
ยานี่ไม่ใช้ฟองน้ำ
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับไม่ต้องเพราะมันแรงมันอัดมีแค่100%วิ่งตอนนั้น แต่ไอ้ตอนมีมากกว่า100%วิ่งมานี่เนี่ย100ยิ่งกว่าเดิมเพราะวิ่งมาเลยตุ้มอันนี้มันแค่30ไม่เป็นไร
ตัวนี้มันเชื่อมเลยนี่
วิ่งแค่70 100% ตุ้มเลยนะครับ
นั่นออกหมดละ
ถูกอัดมาเรียบร้อยแล้วปุ๊บนะไอ้นี่มันอากาศนี่หดตัววูบ
นี่สายอากาศ
เชื่อมใส่ตัวสองตัวเลย
อากาศเกิด การสันดาป
นี่
ระเบิดปึ๊กขยายตัวแค่ 30%
ไปไหน
เชื่อมไปได้ค่ะเนาะอันนี้ก็
ครับ ทีนี้น้ำไม่รู้จะวิ่งไปทางไหน
นี่ก็สองเส้นนี่ไงสองเส้นนี่ก็
อันนี้ได้ไหมอันนี้ซับแรงซับแรงอีกคนละ
เดี๋ยวสายอากาศอย่า
นี่
กลุ่มกัน
สายอากาศเสียบ
สายอากาศนี่สายดิน
น้ำอยู่ในแทนนะแต่ตัวนี้จะดีกว่า
แต่ที่นี่ไม่ต้องเชื่อมเลย
ต้องเชื่อมไปได้
เชื่อมมาสาย
ครับไอ้ตัวนี้จะดีกว่าครับ
นี่ สายขั้วลบเนี่ย
ครับ
นี่ขั้วบวกนี่ขั้วลบ
ครับผม
เนี่ยสำคัญ อันนี้มันมาจากไหน
สายอากาศ
สายอากาศ
เอาละครับเรียนเล็กละ อีเล็กก็ได้เรียน
ใส่อย่าง
ครับโอ้โห
สายบวกนี่ก็ขั้วบวกอ่ะ
โอ้ใส่นี่ครับ
ครับเดี๋ยวจะแนะนำครับ ถ้าสายสีแดงในระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ตัวแดงนะ
เขาเรียกว่าเป็นบวก
เอาสายแบตเตอรี่กำหนึ่ง
เป็นบวก ปีเป็นโปรตอนหมด
กลัวมันจะ
เป็นสีแดงนะสีแดงคือสากล
ตัดเลยมันจะแล้วเหลือเงียนไว้
ครับยัดเข้าไปเลยครับ
แล้วก็ตัวนี้เขาแยกไว้
ครับผม ไม่ ยัดตัวข้างในนั้นยัดเข้าไป นั่นแหละยัดเข้าไป
นี่มันเป็นสายอย่างนี้
สายลบ
ครับผม ต่อไปก็ประกอบปิดท้ายนะครับ พอประกอบปิดท้ายปุ๊บถ้าเราเข้าใจเรียบร้อยปุ๊บเดี๋ยวเราจะลงไปลุยน้ำ
นี่ใส่เตียวขาสั้นมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย
โอ้โห ครับผม เราจะไปลุยน้ำว่าแท้ที่จริงนี้ จะได้เท่าไหร่นะฮะวัดน้ำว่าได้เท่าไหร่นะครับระยะนะ
อันนี้ก็เก็บไว้ดีๆ
ครับ
เอานี่ยะนี่ตัวนี้เนาะ
อันนี้ทำกับตัวนี้
นะทำนี่กัน
นี่อีก ต่อตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนี่เรียบร้อยครับ
ต่อจากนี้แล้วต่อจากนี้ไปเลยต่อเข้านี่เลยตัวนี้
มันแบตเตอรี่นะ ได้นะ
นะสายนี่กับนี่สายอากาศ
ครับตัดเลย
บวก
ครับผม
เข้าตัวนี้ ปิดฝาเลย
อันนั้นยังครับ2 นิ้วก็ได้แต่เช็ควาล์วนะก็2 นิ้ว
ทำไม
ต่ออีกเหรอ
ใหญ่กว่านี้ผมมีแล้วครับเช็ควาล์วนะครับ ไม่ได้
ใหญ่ก็มีหมดครับ
แปลง
ครับ
ต่อยาวก็ได้หน่อย
จะสั้นก็ได้สั้นไม่น้อยก็ได้เพราะอย่างครับเวลาทำงานเราบ่ต้องไป มือหนึ่งก็จะปิด ประตูน้ำส่งมือหนึ่งก็จะเปิดประตูน้ำออกดันอยู่2 วาวิ่งไปวิ่งมานั่น
ต้องเปิดพร้อมกันนะครับ
ไม่ใช่ครับกระบวนการในการทำงาน หนึ่งเราจะต้องมาสตาร์ทน้ำเพื่อปล่อยแล้วก็จะเปิดน้ำเพื่อไปแต่ถ้าอยู่คนละที่นะปุ๊บนะอันนี้อยู่นี่วิ่งไปวิ่งมานั่นจะต้องหลายๆคนทำงานนะครับ
อาจารย์คะถ้าต้นทาง3 นิ้วอย่างนั้นตรงนั้นจะต้องเป็นขนาด
เพียงแต่ว่าเราต้องการน้ำเอาเท่าไหร่ ต้องการเอาน้ำเท่าไหร่สมมติว่าเราเหมือนเนี่ยเราไปทำเล่นๆได้ไหมอะไรก็ได้นะแต่ทีนี้เราจะไปทำใช้จริงต้องงานจุดประสงค์ต้องการเอาน้ำเยอะเราก็ต้องหาวิธีให้น้ำได้น้ำเยอะๆนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะใช้ถังแก๊สถังลมอย่างอื่นก็ได้หมดนะครับได้หมดนะครับได้หมดครับ ไม่ได้กำหนดว่าจะต้องไปในนี่นะครับได้หมดครับ ที่จริงแรงโน้มถ่วงของโลกเรานะครับมันใช้ได้ทั้งหมดนะแต่เราเอามาประยุกต์ อันนี้เขาประยุกต์มาตั้งนานแล้วนะครับแต่ที่นี้บ้านเราหลังจากที่เทคโนโลยีทางน้ำมันมานะระบบการสันดาปเรื่องการติดเครื่องยนต์มาใช้ทุกอย่างมันก็เลย ไม่ได้เอาพวกนี้มาใช้นะครับ แต่ตอนนี้เราก็หันกลับมาใช้อีกนะครับ
ถอยหลังเข้าคลอง
เพราะว่า อ้าวจะว่าอย่างนั้นก็ใช่นะ
ถอยหลังเข้าคันลอง
ครับ ครับเพราะว่า
พ่อเปิ่นบ่ได้
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
เทคโนโลยีมันทำให้เราลืมของเดิม
ครับ ไม่คือ บางทีของเดิมดีอยู่แล้วนะครับแต่เอาของใหม่มาถมก็มีครับ อยู่ข้างบนข้างบน บนเหมือนพุ่น
บนเอาเฮกอ่ะเออเออ
ตอนนี้มันนอนอยู่ครับมันนอนอยู่
เออนอนด้วยมัน
อันนี้ยาวก่อน
นะครับ
ยาวไปก่อน
ครับ คือ อยู่ใกล้ๆกันก็ได้นะครับ ไอ้เรื่องของเรื่องมันนะ ไอ้ตัวนี้นะผมก็อยากให้ได้เป็นนิ้วมันนะแต่มัน มีประตูน้ำนี่อยู่ <laughs> ขนาดนี้อยู่ <laughs> เพราะแล้วจุดประสงค์เราต้องการเอาน้ำจากข้างล่างขึ้นข้างบนยกเป็นแม่น้ำก็ดีแต่มันไม่ขึ้นแต่เราก็อยากจะได้เท่าที่เราต้องการ รีดน้ำให้ขึ้นมากที่เราต้องการ
ถ้าใหญ่นี่รีดน้ำน้อย
เหมือนเขา
ถ้าเล็กนี่รีดน้ำเยอะ
คือต้องการเท่าไหร่
แรงดันแรงฉีด
นะครับ
เหมือนเขาบีบสายยางอ่ะเวลาเขาจะฮดเอปล่อยสายยางโจงๆก็ถ้าบีบมันไปไกลอยู่หน่อยไง
เพื่อจะได้สูงเพิ่มจำนวนขึ้นใช้ได้ครับครับ ครับ
อ๋อไอ้คือมัน
ครับ
ความดันมันสูงขึ้น
นะครับมันอยู่ตรงเหมือนพี่ว่าเมื่อกี้นะครับอุ้ยน้องใส่มาตั้งแต่ข้างบนกี่นิ้วเราลงมาข้างล่างนี่นะแต่ได้หน้ามองน้อยเดียวแตกจังเลยแต่เราถ้าแรงมันเกินพิกัดเราไม่ต้องลดนะครับ
มาตั้งในเชียงมดนี่เป็นเนาะ
เราไม่ต้องลดนะครับแต่ถ้ากระบวนการในการต่อน้ำด้วยระบบธรรมชาตินะครับ
สะอาดสะอาดนะ
ปากน้อยๆให้ตรงกลางอ้วนๆเหมือนกระเพาะแล้วรีดลงมานะครับ
เมาแล้วครับอาจารย์
นะครับ
ตั้งเมาแล้ว
นะครับโอ้เมาแล้วมั้ง
เมื่อวานดมแบตวันนี้ดม
นะครับ
นี่ดมกาวแล้วนี่ดมกาว นี่ระวังเฮ้ยดีติดเซ็กวาวพิษนี่
ดมบดแล้ว
ว่า เคยดมกาว
โอเคพอก่อนนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้อบรมเสร็จก็ไปถอนยีแบตอีกที
มันมีบิดซ้ายบิดขวานะครับ ใส่อันนั้นไม่ต้องใส่อันนี้ไม่ต้องใส่เดี๋ยวอันนี้นี่เอาเสียบไว้ก็เดี๋ยวมีข้อต่อ อาจจะข้องอเพื่อต้องการให้น้ำได้สูงมากเท่าไหร่
บิดมาทางเพ
เดี๋ยวก็บิดเดี๋ยวก็บิดเดี๋ยวก็บิดขึ้น
นะ
มาแหมน้อยมาแหมน้อย
ไม่แฮมน้อยนึงอ๋อพอ เห็นไหม ครับผม ได้หมดครับ ได้หมดยิ่งดี นะครับไม่ต้อง
อันนี้สำเร็จแล้วเนาะ
ครับ อันนี้ก็เอาข้องอมาก็เอาท่อมาต่อให้สูงเท่าที่ต้องการจะไป
เอาจับตั้งหมดละจะได้ถ่ายรูปเด่นๆนะ
นะครับ แหม <laughs> ดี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  ในเขียนเอานั่นมาเขียนหน่อยดิ
เอากระดาษเอาไปเลย เอาเลย
ไม่ใช่มาถ่ายผมว่าเป็นคนผลิตเนี่ยอาจารย์อยู่นู่นเนี่ย คนถือบรรยายเนี่ย
ไปติดตัวว่านี่คือตะบันน้ำ น่าเป็นนายแบบเลย ใส่หมวกเงียบเป็นนายแบบ โอเค
อย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิด
เขาไม่เห็นนั่นข้างล่าง
จะดูอุปกรณ์
เลยมาวาง
ต้องมีส้นต้องมีนี่เลยป่ะของแท้
<laughs> มีรองเท้าด้วย <laughs> มีรองเท้า
ผู้เอารองเท้าใส่ตรงนั้น
ครับผมครับผม
มีตาแห้งแทนด้วยกัน
ไปไว้ข้างหลัง
ครับผม เปิ้นจะเอาป้ายเนี่ยถ้าบอกมีป้ายตอนนั้นเอาเขามาไว้นั่งหน้า
ไว้หน้าต้องป้ายไว้หน้า
เนี่ยนั่นเนี่ยคือนี่ถึงเดือดร้อนน้ำขนาดเล็กเอา บางอันน่ะหมอบางคนมันต่ออย่างนี้กี้อ่ะ นั่นเอาไปเอาโอเคเนาะถ้าเข้าใจแล้วปุ๊บเราก็เตรียมตัวป้าไปทางโน้นบ้างทีนี้
ไปแห่ไปเลย
ครับผม
แห่แล้ววันนี้นะ
ใจนะฮะก็มาดูได้แล้วก็มาบันทึกภาพไว้ได้ ขั้นตอนชิ้นส่วนต่างๆน้ำที่อยู่ข้างล่างนะครับสามารถที่จะส่งน้ำ ไปสูงกว่ายอดมะพร้าวได้ โดยไม่ต้องใช้พลังงานไฟฟ้า ไม่ต้องใช้พลังงานน้ำมัน หรือว่าเครื่องสูบเลย ใช้พลังน้ำอัดพลังน้ำ นะครับ สามารถขึ้นสูงต่อท่อเลยสูงยอดมะพร้าวก็ไปได้ นะครับตอนนี้ได้ประกอบสำเร็จแล้ว และกำลังจะลงภาคปฏิบัติถึง จะไปวางไว้ที่น้ำปฏิบัติการจริงแล้วนะครับพี่น้อง มาดูช่วยกันดูว่าน้ำมันจะส่งขึ้นไปสูงกว่ายอดมะพร้าวได้ยังไงโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมัน ไม่ต้องใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับอันนี้ไม่ใช่เล่นกลพี่น้อง แต่ว่าเป็นการใช้พลังงาน แล้วก็ขับขึ้นด้วยพลังงานน้ำเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ปรากฏการณ์ใหม่ของเราเมื่อวานเรียนแบตเตอรี่ร้อนๆวันนี้มาเรียนรู้เรื่องเย็นๆบ้างนะ ตอนนี้ช่างของเราก็ทำการพันเทปกาวเพื่อไม่ให้ ฟองอากาศเข้าไปเลย นะครับขั้นตอนต่างๆต้องดูแลความสะอาดอย่างดี ไม่ให้มีตามดตาแมว หรือว่ามีรอยรูรั่ว เพราะว่ามีผลต่อการผลักดันน้ำ ถ้าหากว่ามีเศษผงเศษพลาสติก เศษฝุ่นเข้าไป ก็ทำให้การผลักดันน้ำของเราลดประสิทธิภาพ นะครับก็ดูแลความสะอาดอย่างถี่ถ้วนแล้วแล้วก็ ขั้นตอนนี้ก็อยู่ที่ขั้นตอนประกอบ นะครับก็มีผู้ที่สนใจนะครับ มีผู้ที่มี น้ำแต่ไม่รู้จะทำยังไง นะฮะ หรือว่า ไม่รู้จะใช้ประโยชน์ยังไงกับน้ำที่มีอยู่ที่บ้าน นะครับก็สามารถที่จะมาดูได้